ตัวละคร Dark Choco เข้ามาให้สุ่มแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราอยากมาคุยถึงการประกาศก่อนนั่นเองนะฮะเรียกง่ายๆว่ายินดีสำหรับทุกๆคนเลย เนื่องจากว่าของเนี่ยมัน drop ยาก แล้วทีเนี้ยอันนี้เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ของแดงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น super epic เนาะตัวเกมจะมีเรียกว่าเป็น point ให้ก็คือหมายความว่าเล่นไปเลยครับ สมมุติถ้าหาไม่ได้เลย จะเป็นการการันตีครับ เรียกง่ายๆว่าได้กันทุกคนอย่างแน่นอนนั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ทำการปรับปรุงให้ได้ง่ายกว่าเดิม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเห็นปะไม่สามารถได้รับอุปกรณ์เนี่ยเห็นปะมันจะได้จากตรงนี้มากขึ้นแล้วก็จะได้อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ดังนั้นก็ยินดีด้วยสำหรับทุกคนนะครับผมเป็นรางวัลของตัวเกมที่พัฒนาเนื่องจากว่ามีคนน่าจะไปแจ้งกันเยอะว่าหูยของ drop ยากมากประมาณนั้น ตัวเกมเลยพัฒนามาให้แล้วก็หวังว่าน่าจะไม่ด่าทีมงานแล้วกันนะ โอเค อันนี้คืออย่างแรกในการประกาศอัปเดต อันดับต่อมาในส่วนของบอสเลสนะฮะ ซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นคิงของกล้วยและตัวละครที่แนะนำ1ธาตุลม 2ธาตุมืดนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรียกง่ายๆว่าคลิปนี้จะมาคุยในส่วนของตัวละคร Dark Choco ที่มันเพิ่งมาให้สุ่มคำถามเลยสุ่มดีไหมตอบมาตรงนี้ก่อน เนื่องจากเอาว่าเป็นหลักการก่อนนะ ตัวเกมเนี่ย1ท่าจะมี 1 ตัวที่เป็น damage 1ตัวที่เป็น damage ต่อท่านะครับ น้ำอะครีมโซดา ลมคือข้าวไลท์เห็นไหม อันนี้มืดก็คือ Dark Choco ดังนั้นเนี่ยควรมีทุกคนอยู่แล้วนั่นเองนะฮะ อันดับต่อมาเดี๋ยวก่อนที่จะไปต่อดูที่ raid boss นะครับ อันดับรางวัลเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 6 วัน ซึ่งผมไม่มั่นใจว่า 6 วันหลังจากนี้จะเปลี่ยนบอสหรือเปล่า อันนี้ผมไม่กล้าตอบ แต่ส่วนตัวคิดว่าเปลี่ยนและในส่วนของตัวละคร ผิวเลมอนถ้าไม่พลาด สัปดาห์หน้าเข้าก็คือจะพอดีกันเลย นะมันจะพอดีกันเลยนะครับ หมายความว่าถ้าใครแบบ Dark Choco เนี่ยส่วนตัวผมมองว่า0ดาวดาวเดียวก็เล่นได้แล้วนะก็คือแบบมีตัวเดียวก็พอละ และเอาไปลงเล่นหรือมีเข้าไลฟ์แบบตัวเดียวก็ลงเล่นได้ละ ดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องสุดก็ได้ มี1ตัวพอ1ตัวพอที่เหลือจบ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าไม่อยากสุ่มเลย ตู้ตามปกติ rate พวกนี้มันมีตัวละครเหล่านี้ให้อยู่แล้วเนี่ย Dark Choco อยู่ที่ตรงนี้ ดังนั้นหมายความว่าไม่สุ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ในนี้แล้วนั่นเอง โอเค เคลียร์ในส่วนของตรงนี้ โอเค อันดับต่อมาเราจะมาคุยว่าแล้วอย่างเงี้ยควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่มดีเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า สำหรับสาย damage ทุกตัวทุกสีทุกธาตุย้ำสาย damage แค่เฉพาะสาย damage ควร 5 ดาวทุกตัวนะ อันนี้แบบพูดแบบไม่ได้ล้อเล่นนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมก็จริงๆก็เล่นอยู่แหละเกม Black Clover หรือเกมอื่นๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดครับ สาย damage มันควรที่จะ 5 ดาวครับ เพราะมันจะเล่นได้ยาว เพราะเกมนี้ มันเน้นเฉพาะมาแล้วอ่ะอันนี้คือบอกไว้เผื่อบางคนไม่ทราบแล้วกันนะเป็นยังไง คือตัว damage เช่นไฟก็คือซอสพริกเห็นนะแล้วถ้าตัว sup ล่ะก็คือตัวนี้พริกป่นมันจะสลับกันครับอย่างผิวเลมอนที่มันกำลังเข้ามันเป็นสาย damage ของธาตุแสงซึ่งธาตุแสงเนี่ยมี sup แล้วแต่ตัว damage ไม่มีเห็นไหมเห็นไหมคุ้นๆไหมเอาละทีนี้มาในส่วนของ Dark Choco เนี่ย มันมีแล้วครับอันเนี้ยก็คือสาย damage เช่นเดียวกันแต่ถามว่ามันแรงเท่า Dark Choco หรือไม่คำตอบคือไม่ดังนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องมี <laughs> เห็นไหมยังไงมันก็ต้องมีแล้วไอเนี่ยมันเป็นตัว sup ของสายมืดอีกแล้วเห็นไหมดังนั้นเนี่ยตัวเกมมันออกแบบมาแบบนี้หมายความว่าทุกตัวละครที่เป็นสาย damage ควรที่จะ5ดาวทุกตัวอันนั้นคือขั้นแรกแต่ไม่ได้5ดาวก็ไม่เป็นไรอันดับแรกที่ควรทำก็คือว่าเสริมพลังให้มันหรืออะไรให้มันนะครับให้ทุกตัวมันเวล60ให้หมดอันนี้คือขั้นต่ำที่สุดแล้วนะ ก็คือทุกตัวเนี่ยควรดันเช่นสมมติไฟเสร็จละ ต่อไปก็อาจจะเป็นข้าวไลท์ต่อก็ได้แล้วก็อาจจะตามด้วย Dark Choco ก็ได้แล้วก็หลัง Dark Choco เสร็จก็อาจจะเป็นคือมันต้องทำทุกตัวแค่ว่าเราไล่ทำเริ่มจากตรงไหนคำแนะนำคือดูจากบอสนั่นเองนะครับดูจากบอสเป็นหลักเนาะก็คือบอสยังไงอาจจะเล่นตัวนั้น ไล่ลำดับจนกว่าจะครบแล้วอย่างไอตัวละคร sup เนี่ยเป็นไม่ได้ก็อยากให้สัก40แหละ อันนี้คือแบบพื้นฐานเลยนะ40ทุกตัวเลยอันนี้คือตัว sup นะครับย้ำแค่ตัว sup เนาะอย่างอันนี้ก็เป็นตัว sup ของธาตุไฟเหมือนกันทำให้ strike ได้ง่ายมากขึ้นเป็นประมาณนี้นั่นเองนะอ่ะหวังว่าสรุปตรงนี้น่าจะเห็นภาพเนาะทุกตัวควรที่จะต้องมีควร5ดาวด้วยแต่ที่เหลือเนี่ยมีตัวก่อนหลังมีตัวแล้วค่อยอัพอีกหนึ่งทีก็ได้และตัวละครเหล่านี้มันอยู่ในตู้นี้แล้วดังนั้น เลือกเอาเด้อ